านทางค่ะเทศบาลเก็บค่าผ่านทาง
จำไปไหมคะ
ไม่ค่ะ
ตั้งแต่เงินมีแต่ใบเก่าครับ
ค่ะเขาจะจ่ายกันแบบเก่าๆนะคะเพราะว่าเล็กๆเนี่ยจาก1,100เนี่ยลงมา500ก็มี200ก็มีนะคะแต่เราเห็นว่าในซองเรานะ1,000 ยัดเนี่ยยังเก่าแล้วเนาะถ้า500ก็ยิ่งเก่ากว่า1,000ถ้า200เน่าเลยนะคะ ถ้า200เน่าเลย
ไปต่ำสุดเท่าไหร่
ไปต่ำสุด10 ยัดค่ะ แต่หาไม่มีนะคะตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้ว10 ยัด นะคะ50 จาร์ดก็ไม่ค่อยมีแล้วขณะที่ว่าที่นี้เนี่ยเขาใช้กันเยอะๆคือ100กับ200นะคะรถเมล์ค่ะนั่ง